ทรงเดิมเนาะมาเบิ่งคานนี่ นี่คานกับประมาณนี้เลย เบาะเป็นเบาะกิดเนาะ ลืมบอกเนาะเบาะกิด เบาะกิดของอ่าเว็บ แอล อี ดี เนาะ โอเคเนาะก่อนสิออกตัวกับเบิ่งทรงก่อนเนาะอ่าล้ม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 ปืนค่อยๆได้ค่อยๆได้
คำเตือน คลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาไม่เหมาะสม เด็กๆน้องๆหนูๆรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น บางสิ่งบางอย่างที่ทำขึ้นมาเป็นแค่การแสดงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อน้องๆ
โอเคกาสวัสดีสาวลาวสาวไทยทุกคนอีกแล้วเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่สองคุณ Channel คือเก่าเนาะโอเคเนาะคลิปนี้เราจะมาอัปเดตร้อยสิบของเราเนาะเพราะว่าต้นแล้วเนาะเราอ่าบ่ได้อัปเดตเนาะเราจะมารีวิวคร่าวๆเนาะคลิปนี้เนาะว่าเราสิ ว่าเราใส่อีหยังแน่เนาะในรถนี้เนาะ โอเคเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมารีวิวคร่าวๆเนาะเพราะว่า อ่าเรากะใส่อะไรแต่งกะ พอได้แล้วเนาะเออ
ไปบ่เขาเฮ็ดกระปุ่นเด้อ
โอเคเนาะเริ่มจากชุดหน้ากันเลยเนาะ ดุมดำเนาะ ดุมดำเป็นดุมดำเก่าเนาะจากคลิปก่อนเนาะเราเคยรีวิวเนาะคลิปก่อนแล้วเนาะเราเคยรีวิวซองซองใหม่เนาะคลิปรีวิว คร่าวๆเนาะ กะประมาณนี้เลย เราเจาะมาใหม่เนาะเราเฮ็ดซีมาใหม่ ประมาณนี้เลยล่างกะ ล่างคือเก่าเนาะ ส่วนสุดซีคือเก่า กำเบรกคือเก่าเนาะมันมันจะหักแล้วเนาะกำเบรกนี่ ประมาณนี้เลยตอนซีเครื่องจักรอะประมาณนี้เลยเนาะเอาเฮ็ดซีมาใหม่ ใครสนใจซีกะ เดี๋ยวเราจะมา ขึ้นรูปไปเบิ่งมา นี่เนาะสเปซตัวนี้แล้วเนาะใครสนใจก็ทักมาหาเราได้เนาะราคาบ่แพงเนาะ ประมาณนี้เลย ส่วนซุกกะซุกพอดธรรมดาเนาะ สูงเคยรีวิวแล้วเนาะสูง สองเจ็ดศูนย์ ส่วนอาร์มเนาะอาร์มเป็นงานของ อ่าซีพวกดีเจมาเบิ่งป้ายนี่ นี่เนาะ งานของเขาเนาะประมาณนี้เลยตัวนี้เฮาเฮาเจาะใหม่เนาะ ใครเคยซื้อก็กะเห็นเนาะทรงเป็นทรงเดิมเนาะมาเบิ่งคานนี่ นี่คานกับประมาณนี้เลย เฮาเฮาเจาะเนาะเพราะว่าย่นย่นได้บ่หลายเนาะ ส่วนตุ้มย่อก็เฮ็ดซีมาใหม่เนาะ ย่าง ย่างเป็นเปลี่ยนแล้วเนาะ ตัวนี้เป็น ย่างห้าสิบทับสี่สิบห้าเนาะ ลายมะเขียบเนาะส่วน
ยังมีแต่ยิบปล่อยขาย
อ่า ส่วนยางหน้าเนาะยางหน้า เอส ห้า เนาะลายไฟ โอเคเนาะรวมๆกับประมาณนี้แล้วท่อเป็นท่อเดิมอ่าส่วนเบาะเนาะ เบิ่งเบาะกัน เบาะเป็นของเบาะอ่า แอล อี ดี เนาะเบาะต่อใหม่เฮาเฮามาเจเนาะเฮาเจใส่ตัวเก่าได้เนาะ นี่เนาะประมาณนี้เลย นี่เนาะวิธี วิธีอ่า เจาะ อ่าใส่เบาะ แอล อี ดี กับประมาณนี้เลยเนาะ ตัวนี้เฮาเฮาปาดเนาะ นี่มาเบิ่งนี่ใกล้ๆนี่ ตัวนี้เฮาปาดกับประมาณนี้เลย นี่เนาะเฮ็ดเองง่ายๆเนาะใส่เบาะตัว ตัวใหม่เนาะ ใส่เบาะตัวใหม่ใส่ อ่าใส่ รถเว็บรุ่นเก่าเนาะร้อยสิบรุ่นเก่าก็ประมาณนี้เลย นี่เนาะส่งส่งก็ประมาณนี้แล้ว ก็อัปเดตคร่าวๆเนาะ ถ่ายเบิ่งถ่ายเบิ่งรอบๆ ถ่ายเบิ่งทรงเบิ่ง นี่เนาะทรงก็ประมาณนี้เลย ส่วนโซกเป็นหูทอยเนาะเฮาใส่หูทอย ถ้าบ่ใส่หูทอยมันจะเป็น ทรงเดิมเนาะเพราะว่า อาร์มตัวนี้เป็นอาร์มทรงเดิมเนาะ บางคนเนาะบางคนก็ประมาณนี้เลยสายยก
อยากนอนเลย
นี่เนาะเบาะเป็นเบาะกิดเนาะ ลืมบอกเนาะเบาะกิดเบาะกิดของอ่าเว็บ แอล อี ดี เนาะเว็บร้อยสิบ แอล อี ดี มาใส่ตัวเก่ากับประมาณนี้เลย โอเคเนาะเดี๋ยวเราจะมา ขี่เล่นกันเนาะ เพราะว่า ดนแล้วเนาะเราบ่ดนหรอกเนาะแต่ว่าอยากอ่าออกตัว อ่า พอเดิมเนาะ นี่เนาะพาเบรกกับประมาณนี้เลยคือเก่าเนาะ เก็บสีมาใหม่ ยังแต่ซกเนาะซกหน้า
สุกหนักอยู่สุก
อ่ามีคนถามหลายเนาะเรื่องรถซกหน้า รถซกหน้าประมาณสี่นิ้วเนาะอ่าตัดสปริงซกแล้วก็ โหลดอ่าโหลดจำเนาะ มีระยะยุบนิดนึง เออ อืมประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยคาน เบิ่งใต้เบาะก่อน นี่เนาะ วัยรุ่นชงเชงเนาะ โหยากเว้ย ให้บ่อยากอ่าเปื้อนกะไออัดผ้าเนาะ
ที่ผ่านมาคือว่าคุณ
คันนี้ได้ตัดโค้งเนาะ ก็ได้รีวิวมา
ทำทาง
คลิปหนึ่งแล้วเนาะเรื่องตัดโค้งเพราะว่าเฮาเฮ็ดซอง
ฉันรักเธอเธอมองไม่เห็น
อ่าซองซองเนาะซองเก่าเฮาก็บ่ได้ลงคลิปแล้ว
เธอก็ต้องเสียเธอ
ก็เลยอ่า ซองเก่าก็มันสิจบแล้วเนาะคันนี้ แบบเฮาปั่นมันสิจบเลยนะเออ ประมาณนี้เลยทรง สองนี้เฮาลงแต่ สองใหม่เนาะสองเก่า จากลาเป็นทีเรียบร้อย
เสียดายที่ศก
ซิว ซิวหน้าเป็นคาร์บอนเนาะติดเอง ตัวเก่านั่นแหละหน้าใหม่เก่า สุดไฟหน้าเก่า สุดสีเก่าเนาะโอเค ประมาณนี้เลย โอเคมาเดี๋ยวเราจะมา test ออกโตกันเนาะ โอเคเนาะก่อนสิออกโตกับเบิ่งทรงกันเนาะอ่าล้ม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 ปืน เกือบจะดีแล้วเลย เบาะเริ่มบอกเนาะเบาะเขาจัดใหม่เนาะจัดมือสองเนาะ โอเคเนาะทรงกับประมาณนี้เลย รีวิวคร่าวๆเนาะ ถ้าอ่า บ่หมดกะ คอมเมนต์เนาะอยากรู้หยังกะคอมเมนต์คอมเมนต์มาเลย สำหรับคันนี้กับประมาณนี้เลย คือจบแล้วเนาะ อ่าถ้ามีงบกะสิจัดลูกเนาะเออลูกห้าสาม ถ้าบ่มีงบกะ ขี่ประมาณนี้เลยขี่ขี่ขี่แบบนี้ก็เนาะ โอเคมาเดี๋ยวจะมา test ออกโตสองหอบสามหอบเนาะเออเพราะว่ามันแดดเกินนะนะ ตะกล้องเนาะ <laughs> กล้องก็ใส่หมวกเลย โอเค ขอลายยายหาเนาะเดี๋ยวเราจะมา test ออกโตกันเลย ตากล้องลองก่อนบ่ เอาลอง
ออกตัว
เออออกโตธรรมดาหั่นแหละ บ่บ่บ่เฮ็ดหนักได้ธรรมดาธรรมดาได้ ค่อยๆได้ค่อยๆได้ เย็ดขวัญเกิน ซ้อมตากล้องพอแล้วเนาะตากล้องพอแล้ว เสียวเกิน พอเดิมโคตรควันเลย ออกควันโคตรลายเลย
โอเค
<laughs> ฮะ
โอเค
มันควันนะนะ
ค่อยๆนี่
เออ โอเคเนาะอ่า เมื่อกี้อ่าตากล้องตากล้องเพิ่นออกตัวเนาะเพิ่นว่าโอ้โคตรยานเลยแบบเพิ่นขับเรียบร้อยเนาะเพิ่นบ่ลึงเนาะเออโอเคมาเดี๋ยวเราจะมา test ออกตัวเนาะ เดี๋ยวเราจะมาสอนอ่าตากล้องเนาะ แป๊บนึงนะ ลูกเดิมมันอ่ามันส้มแล้วเนาะควันออกคนลายเลย บ่มีงบเปลี่ยนใหม่เนาะถ้ามีงบสี่จัดลูกหะสามคือเก่าเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ อ่าเพื่อมีงบจัดอ่าซุปหะสามแน่เด้อ โอ้นางเบาะนางเบาะกินโคตรแพงเลย เบาเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมา test ออโต้อีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราจะเมื่อเลย ว่ามันแดดเนาะ รบกวนเขาแน่เออ อ๋อ วางใส่แว่น โอเคมาเดี๋ยวจะ test ออโต้อีกเนาะทีนึง ว่าท่อเดิมมันโอ้ใส่บ่ได้เลยท่อเดิมมันบ่บ่คักเนาะ โอเคเนาะทุกคนบางอย่าง มีเรื่องกล้องเนาะกล้อง กล้องมันตัดเองเนาะเพราะว่ามันมันฮ้อนเนาะเออ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยเนาะรีวิวร้อยสิบของเราคร่าวๆเนาะเออก็ประมาณนี้เลย อ่าถ้าผู้ใหญ่ใจดีจัดอ่า ส่งท่อเนาะ ถ้าถ้าเพิ่นสปอนเซอร์ให้เนาะเออ ถ้าแต่ท่อเนาะ ที่จริงเฮาเฮาก็ได้แล้วเนาะท่อแต่ว่าอ่า คนบ่มีงบก็เลย ขายออกเนาะเออ โอเคเนาะกลับประมาณนี้เลย ส่งก็ประมาณนี้เลยเนาะ แจกส่งแล้วเนาะเออ เบาะกิดจัดมาใหม่เนาะ ของ ตัว แอล อี ดี โอเคประมาณนี้เลยโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้กับประมาณนี้เลยใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์กระทืบกดติดตามเด้อเพราะว่า อยากมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะเออโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า Let's go.
Love me like me, love me like vanilla, cherry on top the eye. Moving like crazy, craving you lately, dancing is all I want. I, I, I'll make you mine. I, I.